เมื่อวันพุธที่ 16 ตุลาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นางพงษ์สวาท นีละโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถาบันอนุญาโตตุลาการครั้งที่ 7/2567 โดยมีนายวัลลภ นาคบัว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วย นายสุริยพงษ์ ทับทิมแท้ ผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการ คณะกรรมการสถาบันอนุญาโตตุลาการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องพระมาตุลี 1 โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร โดยที่ประชุมได้รับทราบสรุปการดำเนินงานการประชุมสัมมนาระหว่างประเทศ และโครงสร้างสถาบันอนุญาโตตุลาการ รวมทั้งการกำหนดนโยบายองค์กรของสถาบันอนุญาโตตุลาการ โดยมีเป้าหมายการปฏิบัติงานที่มุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงระบบงานให้มีความทันสมัยและมีมาตรฐานสากล เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์ระงับข้อพิพาททางเลือกชั้นนำที่ได้รับการยอมรับในทางสากลต่อไป